สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชั้นเรียนภาษาอังกฤษของครูเกอร์นะครับผมในวันนี้นะครับวิชานี้นะครับเป็น วิดีโอนะครับที่ครูจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับผมเพื่อสอนเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษเกี่ยวกับตัวอักษรแล้วก็การออกเสียงโดยเฉพาะเลยนะครับผมดังนั้นสำหรับวิดีโอ เรื่องนี้นะครับผมเป็นวิดีโอที่สามารถเรียนได้ทั้งนักเรียนและก็ผู้ปกครองเลยนะครับสามารถเรียนไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการปูพื้นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของวิชาภาษาอังกฤษเลยครับเพื่อให้สามารถออกเสียงได้อย่างถูกต้องครับผม ครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเลยขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phonics Number One นะครับผม English Alphabets by Teacher Ger นะครับผมสวัสดีครับผมครูเกอร์นะครับวันนี้นะครับวิชาที่ครูจะมาสอนก็คือเป็นวิชา Phonics นะครับ Phonics นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของตัวอักษร ต่างๆนะครับผมของวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ การออกเสียงต่างๆครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับผมของรายวิชานี้ผู้ปกครองสามารถเรียนไปพร้อมๆกับนักเรียนได้เลยนะครับเพราะว่าเนื้อหาอันนี้เป็นเนื้อหาที่เริ่มตั้งแต่ต้นผู้ปกครองสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถเรียนไปพร้อมๆกับนักเรียนได้เลยครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ English Alphabets นะครับผมหรือว่าตัวอักษรทางภาษาอังกฤษนั่นเองว่าตัวอักษรทางภาษาอังกฤษนั้น เรามีวิธีการใช้มีเสียงอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็มีวิธีการเขียนยังไงเนาะเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มเรียนเกี่ยวกับการออกเสียงหรือเขียนต่างๆเราควรที่จะให้แน่นในส่วนของการเขียนตัวอักษรให้ถูกต้องก่อนนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับผม Google มีคำถามให้กับ นักเรียนนะครับผมลองตอบครูหน่อยครับว่าครูอยากถามว่านักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับนักเรียนในความคิดของนักเรียน ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับ หลายๆคนอาจจะตอบอยู่ตอนนี้ว่าแน่นอนอยู่แล้วตัวอักษรมันไม่เหมือนกันเลยใช่ครับนักเรียนตัวอักษรของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันไม่เหมือนกันเลยเพราะถ้ามันเหมือนกันมันจะเป็นภาษามันจะเป็นคนละภาษาไหม ก็คงไม่จริงไหมมันก็คงจะเป็นภาษาเดียวกันใช่ไหมครับดังนั้นครับนักเรียน วันนี้ครับครูอยากให้พวกเราลองมาศึกษาไปพร้อมๆกันครับว่า ก่อนอื่นเลยครับลองดูตรงนี้ก่อนครับฝั่งด้านซ้ายนะครับผมจะเป็นตัวอักษรของภาษาไทยฝั่งตัวด้านขวาจะเป็นตัวอักษรของทางภาษาอังกฤษ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งของระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับผมก็คือภาษาไทยเรากอไก่ขอไข่ก็คือตัวนั้นเลยแต่ภาษาอังกฤษจะไม่ใช่แบบนั้นครับภาษาอังกฤษจะมีตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่จริงไหมครับเห็นไหมครับว่ามันคู่กันใช่ครับจะมีตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่ซึ่ง ปัญหาของหลายๆคนก็คือจำตัวพิมพ์ใหญ่ได้แต่ว่ายังจำตัวพิมพ์เล็กไม่ได้ ใช่ไหมครับดังนั้นครับผมวิธีการที่เรียนที่ดีที่สุดก็คือลองดูไปทีละตัวครับ คราวนี้ครับความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครับนักเรียนลองดูทางด้านฝั่งซ้ายครับบอกคุณหน่อยครับว่า ไอ้กรอบข้างบนสุดเนี่ยมันคืออะไรเอ่ยของภาษาไทย มันคือพยัญชนะใช่ไหมครับส่วนกล่องที่2คือ สระใช่ไหมครับแล้วก็อันสุดท้ายกล่องด้านล่างคือเป็นเสียงของ วรรณยุกต์ถูกไหมครับซึ่งในภาษาไทยของเรานะครับผมมีตัวพยัญชนะด้วยกัน44ตัวสระอีกต้อง32เสียงแล้วก็วรรณยุกต์อีก5เสียง เยอะมากๆเลยใช่ไหมครับซึ่งพอรวมๆคร่าวๆแล้วมีด้วยกันทั้งหมด81ตัวกันเลยทีเดียวโอ้โห เยอะมาก เยอะแบบเยอะสุดๆไปเลย ซึ่ง เอาจริงๆแล้วถ้าภาษาไทยไม่ใช่ภาษาหลักที่เราพูดมาตั้งแต่เกิดมันจะเป็นภาษาที่ยากมากๆครับยากสำหรับการเรียนรู้สุดๆเลย แต่คราวนี้ครับครูอยากให้พวกเราลองเปิดใจและลองมาดูกับภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษนะครับผมช่องข้างบน คือตัวที่เป็นพยัญชนะ ส่วนด้านล่างคือตัวที่เป็นสระครับนักเรียนเฮ้ย ความแตกต่างก็คือ ทำไมภาษาไทยมันครึบขนาดนั้นแต่ทำไมภาษาอังกฤษมีแค่นี้เอง พยัญชนะของภาษาอังกฤษนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด21ตัวครับส่วนสระมีแค่5ตัวเองน้อยมากๆเลยซึ่งพอรวมกันแล้วก็คือ26ตัว26ตัวนี้ก็คือ A ถึง Z ที่นักเรียนท่องกันนั่นแหละครับ A B C D E F G H I K L M N O P Q R นั่นแหละครับผม แค่นักเรียนจำ26ตัวนี้ได้ นักเรียนก็รู้เกี่ยวกับพยัญชนะกับสระแล้วเรียบร้อยดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องจดจำที่นักเรียนต้องจดจำนะครับก็คือตัวสระ5ตัวครับจำให้ได้นะครับว่า5ตัวนี้มี A E I O U จำไว้นะครับ A E I O U 5ตัวนี้คือตัวที่เป็นสระครับผม คราวนี้ในวันนี้ครับผมอย่างที่ Google บอกไปครูจะไปเน้นที่ตรงการเขียนตัว อักษรภาษาอังกฤษครับเพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนได้อย่างถูกต้องตรงตามรูปแบบแล้วก็ตรงตามลักษณะที่มันควรจะเป็นครับผมซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับผมครูจะมาเริ่มอธิบายตรงส่วนนี้ก่อนครับให้นักเรียนนะครับมองตรงนี้เนี่ยเป็นบรรทัดในสมุดของเรานะครับผมในสมุดที่ครูให้ไปเนี่ยจะมีเส้นที่เป็นหนาๆเนาะแล้วก็เส้นตรงกลางที่ขีดเส้นกลางนะครับผม วิธีการเขียนนะครับอ่านอธิบายก่อนเนาะ เส้นข้างบนก็คือเส้นบรรทัดบนเส้นข้างล่างก็คือเส้นบรรทัดล่างนะครับส่วนตรงกลางก็คือเส้นระหว่างบรรทัดครับหลักการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับนักเรียนให้จำแบบนี้เลยครับถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นักเรียนเขียนตัวใหญ่เต็มบรรทัดไปเลยครับ แต่ไม่ต้องเขียนกว้างมากเนาะเขียนให้พอดีพอดีไม่ต้องเอาตัวทั้งหมดแกงเนาะ <laughs> โอเคครับสำหรับ ตัวพิมพ์เล็กครับก็ให้นักเรียนเขียนเพียงแค่ ครึ่งเดียวของบรรทัดครับ จำไว้นะครับภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เขียนให้เต็มไปเลยครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวพิมพ์เล็กเอาแค่ครึ่งเดียวพอครับ ใช่เลยครับหลังจากนี้นะครับผม สิ่งต่อไปที่ครูจะให้นักเรียนได้ทำนะครับผมก็คือ นี่ครับผม ตัวอักษรเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวอักษรที่นักเรียนจะใช้เขียนนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับเป็นตัวอักษรที่ครู ทำไว้ให้นะครับผมโดยในท้ายคาบเนี่ยจะมีกิจกรรมให้นักเรียนเขียนตัวอักษรนะครับผมโดยครูก็จะโชว์เอาไว้แบบนี้นะครับ ในช่วงระหว่างที่นักเรียนเขียนเนี่ยก็กด stop เอาก็ได้นะครับครูจะไหลไปเรื่อยๆนะสไลด์ละ5วิ ส่วนตัวที่เป็นหางๆอย่างตัว G นะครับนักเรียนก็สามารถเขียนย่อนลงไปใต้บรรทัดได้เลยครับ I J K L ตัว I ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะต้องมีขีดบนขีดล่างเสมอนะครับเพราะถ้าไม่ขีดมันจะซ้ำกับตัว L เนาะ M N O P U R S T U V W X Y Z ซึ่งตัวอักษรที่ครูได้โชว์ไปเมื่อกี้นะครับผมก็คือวิธีการเขียนที่ถูกต้องเนาะนักเรียนสามารถเขียนตามรูปแบบนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะอยู่ในตอนท้ายครับก็คือ homework ก็คือการบ้านนั่นเองครับ ซึ่งการบ้านในวันนี้นะครับผมสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนทำนะครับผมก็คือ1ครับให้นักเรียนเนี่ยคัดตัวอักษร A ถึง Z ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กลงในสมุดของนักเรียนครับ ลงในสมุดเลยครับผม โดยใน1บรรทัดเนี่ยให้นักเรียนคัดเพียงแค่ตัวอักษร คัดเพียงแค่4ตัวอักษร แบบนี้ครับ เอาแค่4ตัวอักษรพอครับบรรทัดละ4ตัวอักษรแบบนี้ หลังจากนั้นครับให้ขีดเส้นใต้ตัวอักษรที่เป็นสระครับ4ตัวนี้ตัวไหนที่เป็นสระเอ่ยเมื่อกี้ครูบอกแล้ว A E I O U ดังนั้น ขีดเส้นใต้ตัว A ครับเพื่อให้นักเรียนสามารถจำได้นะครับว่าตัวไหนที่เป็นสระบ้างพอเวลาเราเรียนเนี่ยเราจะได้เข้าใจครับว่าอ๋ออันนี้จะต้องออกเสียงยังไง และก็ข้อสุดท้ายครับอันนี้สำคัญมากๆคัดด้วยลายมือที่สวยที่สุดนะครับนักเรียน คัดให้สวยที่สุดนะครับ ทำให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวพอครูตรวจถ้าเกิดไม่ผ่าน เขียนใหม่นะครับนักเรียนเขียนให้สวยที่สุดเอาให้ดีที่สุดครับเพื่อให้ มันเป็นสิ่งสวยงามในสมุดของเราเนาะ สำหรับวันนี้ครับผมคาบแรกสำหรับ English Alphabet ก็มีเพียงเท่านี้ครับนักเรียนสำหรับคาบแรกครูจะยังไม่ได้ลงลึกอะไรมากเกี่ยวกับการออกเสียงเนาะเพราะว่าต้องการให้พวกเราเนี่ยสามารถเขียนตัวหนังสือให้ได้อย่างถูกต้องก่อนนะครับผมแล้วก็ในครั้งต่อไปค่อยไปลงลึกกันว่าคำนี้ออกเสียงอะไรตัวอักษรนี้ออกเสียงว่าอะไร เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่ได้อ่านว่า A B C D E F G อีกต่อไปแล้วครับนักเรียน แต่ว่าเราจะอ่านยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนักเรียนมากนะครับผมที่ตั้งใจเรียนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า See you again next time. Bye bye.